เจอน้องเข้มกำลังไลฟ์ค่ะ โทรศัพท์ก็พื้นที่เต็มค่ะ
ที่สัญญาด้วยคำไหน ว้าวขอบคุณนะครับ ตอนนี้เริ่มถ่ายไปแล้วครับถ่ายไปแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เปิด TikTok มาเจอน้องเข้มกำลังไลฟ์พอดีเลยค่ะ
เออว่ะ พุ่งจริงด้วย จมูกแบบพุ่งเหรอ
อืม
พุ่งไปไหน <laughs> โอ้ โอ้ปวดตา
มีอะไรติดที่โทรศัพท์แม่นะ สวัสดีค่ะ สิบสอง ท่านนะคะ วันนี้เพิ่งได้เข้า TikTok ค่ะ มาเจอน้องเข้มกำลังไลฟ์พอดีเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ งานคู่น้องเข้มน้องมุก แม่นุชกับน้องนาจะไปอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ช่วงนี้แม่นุชก็ทำงานนะคะ ไม่ค่อยได้เข้า TikTok
โหเช่นกันนะครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีเช่นกันครับ ไปทำบุญมาใช่ครับอนุโมทนาครับก็ไปให้อาหารปลาเรียกว่าทำบุญไหม
อะไรติดโทรศัพท์
ทำไม
หนูอย่าโดนมือแม่สิคะลูก
ทำทาน ทำบุญ
แป๊บหนึ่งค่ะลูก แม่ไลฟ์พี่เข้มสัก สิบนาที
อ่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับทุกคน ที่ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญ
แป๊บเดียวค่ะน้องนาฏไม่งอแงนะคะ
ที่เรายังอยู่ด้วยกัน ยัง ไม่มาถึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เอาอย่าโดนมือแม่สิคะมันสั่นค่ะ
พรุ่งนี้สู้ๆนะครับ
สวัสดี ยี่สิบเอ็ดท่านนะคะ
ขอบคุณครับ อยู่ได้แล้ว อยู่ได้แล้ว อกหักเหรอครับ อกหักเหรอ
อืมอืม
อกหักเหรอ อกหักเหรอ นี่เหรอ
แม่ได้ยินเสียงป๊าป๊ามาแล้ว
อันนี้ป่ะครับ
อุ๊ย
หิวแต่ไม่รู้จะกินอะไร เคยเป็นครับ เคยเป็น บ่อยด้วยครับ แบบอยากกินเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าอยากกินอะไร แต่ว่าอยากอะ ต้องลองแบบ เขาเรียกว่าอะไร ลองออกไปข้างนอกไปตลาดไป ห้างไป ไปแถวที่แบบว่า เขาทำอาหารเนี่ยแล้วได้กินอะไรก็จะ เดี๋ยวจะคิดออกเอง อากาศเย็นๆครับ เมื่อนี้มวน กินหมูกระทะ อืม แอปสุ่มเมนูอาหารอืม มีเหรอมันมีเหรอครับ มีด้วยเหรอมีแอปสุ่มอาหารด้วยเหรอ เราจะไม่มีโอกาสได้คิดเองเลยเหรอ ยุคสมัยแห่งการแบบ <coughs> ใช้เทคโนโลยี อ่า ข้าวเรียบร้อยครับ มะม่วงน้ำปลาหวาน เมื่อไหร่จะทำแอปแดงอีก น่าจะไม่ทำแล้วครับ ทำอยู่เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ โล่งๆอันนี้กัน ซอยจุ มวนบ่มื้อนี้มวนครับมวน ทุกคนมวนผมก็มวนทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุข เพลงโปรดหนู ทำไมถึงเป็นเพลงโปรดอ่ะมันเข้ากับช่วงชีวิตเหรอ ลาบเลย อืม ไม่ใช่ อันนี้ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่โจทย์ผม มีคนบอกว่า เคยไหมที่ ผมกินแล้ว ผมกินอะไรก็ได้ ผมแบบ อยากกินอะไรก็ก็กิน อยู่แล้ว เจออะไรก็กินเป็นเรื่องปกติ แต่แค่แบบเป็นโจทย์ของ ของพี่ ในด้อมบอทเรานี่แหละ พิมพ์เข้ามาว่าเคยไหมแบบว่า อยากกิน อะไรแล้ว ทำไมซะพี่ เค้กคาเค้ก เศร้าเหรอ เป็นอะไรอ่ะ ผมเศร้าด้วยเลยนะเนี่ย เคมีความสุข happy อ๋อน้องเราก็มี happy ทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายใจ ไม่สบายใจอะไรเหรอ ฮะ ขอเพลงแบบเศร้าโพดๆเลยค่ะ อกหักอยากช้ำใจ โอ้โห มาอกหักก่อนจะเข้าปีใหม่นี่นะ เลือกเวลานะ เพลงเศร้าเลยเหรอ เอาเพลงแบบ เศร้าๆเลยเหรอ ฮ
พี่เข้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เข้มมีแฟนคลับพี่เข้มมาห้องหนูแล้วก็บอกว่าให้หนูกดมาหาพี่เข้มค่ะ
ใช่ แต่ว่าด้อมของเข้มเนี่ย อกหักกันเต็มเลย
ฮะ
เศร้ากันเต็มเลยอ่ะ วันนี้วันอก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ขอเพลงเศร้าๆค่ะ
เอาเพลงเศร้าๆค่ะ
หนูอยากแบบ แบบเศร้าแบบโคตรๆเขาบอกเนี่ยเนี่ยเศร้ากันหมดเลย นี่ไงต้องเพลงไทย กรวดน้ำตา
โอ้โห
เลยพี่อยากร้องไห้แล้วนี่ไง <coughs> มาเดี๋ยวหาให้เลย เดี๋ยวหาเลย ผมเป็นคนชอบแบบ สมน้ำหน้าคนอยู่แล้ว
เดี๋ยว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  ปลอบปลอบปลอบ
อ๋อ
ปลอบ
เราเศร้าเลยนะ
พี่มนต์สวัสดีค่ะ
ตั้งใจ ตั้งใจฟังนะ อยากเศร้าใช่ไหม พร้อม ไฟพร้อม กล้องพร้อม ทุกอย่างพร้อม เทปรัน ในช่วงที่เศร้าเรา พี เค ไปด้วยได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่ะ เอาเศร้าไปเลย เศร้าอีก
เออเข้าอีก
ร้องไปเลย เหนื่อยใช่ไหม
ห้องหนูบอกว่าแพรวาเศร้าไปด้วยเลย